สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Raftar Motors ช่องที่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยานยนต์แห่งอนาคต ทั้งบนถนนบนน้ำและบนฟ้าและในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เบาและฝึกบินที่ถือว่าเป็นตำนานของกองทัพอากาศไทยครับ นั่นก็คือ Dornier Alpha Jet A เครื่องบินโจมตีเบาและฝึกบินคู่ใจที่สร้างชื่อเสียงให้กับไทยมายาวนานหลายสิบปี เครื่องบินลำนี้อาจไม่ใช่เครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุดแบบกริปเปนหรือ เอฟ สิบหก แต่มันคือเครื่องบินที่มีความสมดุลระหว่างพลัง ความคล่องตัวและต้นทุนที่คุ้มค่าอย่างเหลือเชื่อ Alpha Jet ถูกออกแบบโดยความร่วมมือของเยอรมนีและฝรั่งเศส ซึ่งถือว่าเป็นโครงการระดับนานาชาติที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดโครงการหนึ่งในยุคสงครามเย็น เครื่องบิน Dornier Alpha Jet A ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทดอเนียจากเยอรมนีร่วมกับดัสซอลเบรเกตจากฝรั่งเศสจุดเด่นของมันคือการเป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูงที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างง่ายดายทำให้มันเหมาะกับภารกิจฝึกนักบินและภารกิจโจมตีเบาได้ในลำเดียว สำหรับประเทศไทยกองทัพอากาศไทยได้รับเครื่องบิน Alpha Jet A มาจากเยอรมนีในช่วงปี สองพัน หลังจากที่กองทัพอากาศเยอรมนีปลดประจำการเครื่องบินชุดนี้ไทยได้นำมาปรับปรุงใหม่ให้เหมาะกับภารกิจของเรา และจัดเข้าประจำการในฝูงบิน สองร้อยสามสิบเอ็ด กองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานี ซึ่งที่นั่นกลายเป็นบ้านหลังใหม่ของฝูงเจ็ตขนาดเล็กแต่ทรงพลังเหล่านี้ มาพูดถึงสมรรถนะกันครับ Dornier Alpha Jet A ใช้เครื่องยนต์คู่เทอร์โบเมซ่าและแซก ศูนย์ สี่ สี่ หก ให้แรงขับสูงสุดเครื่องละประมาณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์รวมแรงขับทั้งหมดกว่า ห้าพันเก้าร้อย ปอนด์ตัวเครื่องสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเกือบเทียบเท่าแมท ศูนย์จุดแปดหก ถือว่ารวดเร็วมากสำหรับเครื่องบินฝึกบินและโจมตีเบาในยุคนั้น ระยะทางทำการบินสูงสุดของ Alpha Jet อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย กิโลเมตร หากติดถังเชื้อเพลิงเสริมและสามารถบินขึ้นได้ในระยะรันเวย์ที่สั้นกว่าเครื่องบินรบขนาดใหญ่มาก ซึ่งทำให้เหมาะกับภารกิจในภูมิประเทศอย่างประเทศไทยที่มีสนามบินทหารขนาดเล็กกระจายอยู่หลายแห่ง ในด้านการออกแบบตัวเครื่องของ Alpha Jet ถูกสร้างให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ใช้วัสดุผสมโลหะและอลูมิเนียมเป็นหลัก ทำให้เครื่องมีความทนทานสูงแต่ยังคงความคล่องตัวโครงสร้างของมันได้รับการออกแบบให้ทนต่อแรง G ได้สูงมากเหมาะกับการฝึกซ้อมรบและการบินผาดแผลงของนักบินมือใหม่ ห้องนักบินของ Alpha Jet เป็นแบบสองที่นั่งเรียงกันมีระบบควบคุมคู่ซึ่งหมายความว่าครูฝึกและนักบินฝึกสามารถควบคุมเครื่องได้พร้อมกัน การจัดวางภายในออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่ใช้งานได้ดีมาก มีจอแสดงผลมาตรฐานและมาตรวัดอนาล็อกในยุคแรกแต่ปัจจุบันหลายลำในกองทัพอากาศไทยได้ถูกปรับปรุงให้มีระบบจอแสดงผลแบบดิจิทัล เอช ยู ดี และอุปกรณ์สื่อสารสมัยใหม่ ด้านอาวุธ Alpha Jet สามารถติดตั้งปืนกลขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ในเพาะอดใต้ลำตัวและยังมีจุดติดอาวุธใต้ปีกถึง ห้า ตำแหน่งรองรับระเบิดทั่วไประเบิดนำวิถีหรือจรวดอากาศสู่พื้นหลายขนาดทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินโจมตีที่มีประสิทธิภาพแม้จะมีขนาดเล็กก็ตาม สำหรับกองทัพอากาศไทย Alpha Jet ถูกใช้ในการฝึกนักบินก่อนจะไปขับเครื่องบินขับไล่ขั้นสูงเช่น เอฟ สิบหก หรือกริเพนโดยถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญในการพัฒนาและสร้างนักบินขับไล่รุ่นใหม่ที่มีคุณภาพของประเทศ นอกจากนี้ยังถูกนำมาใช้ในการแสดงการบินผาดแผลงในงานต่างๆ เช่นวันกองทัพอากาศซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนทั่วประเทศ พูดถึงด้านราคากันบ้างแม้จะเป็นเครื่องบินจากยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ด้วยการที่กองทัพอากาศไทยได้รับมาจากเยอรมนีในสภาพดีและราคาที่ค่อนข้างถูกทำให้ถือว่าคุ้มค่ามากราคาต่อเครื่องของ Dornier Alpha Jet A เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบสมัยใหม่แล้วต่ำกว่าหลายเท่า ปัจจุบันประเมินราคาประมาณ แปดถึงสิบสอง ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแล้วแต่การอัปเกรดและสภาพการบำรุงรักษา ซึ่งถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับ เอฟ สิบหก ที่มีราคากว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ในด้านการบำรุงรักษา Alpha Jet เป็นเครื่องที่ดูแลไม่ยากอะไหล่ยังคงมีอยู่ในตลาดและกองทัพอากาศไทยได้พัฒนาระบบซ่อมบำรุงภายในประเทศทำให้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ต้องพึ่งต่างประเทศมากนัก นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีความเสถียรสูงและมีอัตราการขัดข้องต่ำ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เครื่องรุ่นนี้ยังคงอยู่ในประจำการมาจนถึงปัจจุบัน ด้านประสิทธิภาพในการต่อสู้แม้มันจะไม่สามารถเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง เอฟ สิบหก หรือกริเพนได้โดยตรง แต่ Alpha Jet ก็มีจุดแข็งในด้านความคล่องตัวและต้นทุนต่อชั่วโมงบินที่ต่ำมากใช้เชื้อเพลิงน้อยและสามารถปฏิบัติการได้ในสภาพสนามบินขนาดเล็กหรือพื้นที่ภาคสนาม ซึ่งเหมาะกับยุทธวิธีแบบกองกำลังเคลื่อนที่เร็ว ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน Alpha Jet สามารถติดตั้งจรวดขนาด หกสิบแปด มิลลิเมตร หรือระเบิดลูกเล็กนำวิถีได้ทำให้สามารถสนับสนุนทหารภาคพื้นในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยน้ำหนักบรรทุกอาวุธสูงสุดประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับเครื่องขนาดนี้ นอกจากนี้เครื่องบินรุ่นนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องการควบคุมที่เรียบและมั่นคง ทำให้นักบินฝึกสามารถเรียนรู้ได้อย่างปลอดภัย แม้ในสภาพอากาศไม่ดีหรือมีลมแรง Alpha Jet สามารถตอบสนองการควบคุมได้อย่างนุ่มนวล ซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้มันเป็นเครื่องฝึกบินที่ได้รับความนิยมทั่วโลก เช่นฝรั่งเศสเยอรมนีอังกฤษและแน่นอนรวมถึงประเทศไทยด้วย ในด้านภาพลักษณ์ Dornier Alpha Jet A ถือว่าเป็นเครื่องบินที่สวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยทรงเพรียวบางปีกตรงและหัวเครื่องที่โค้งมนอย่างลงตัว มันดูดุดันแต่ก็มีความสมดุลซึ่งเหมาะกับการนำมาใช้ในงานโชว์การบินมาก เพราะภาพของมันในท้องฟ้านั้นดูคล่องตัวและสง่างาม ในมุมมองของกองทัพอากาศไทย Alpha Jet ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินฝึกแต่เป็นห้องเรียนบินที่สมบูรณ์แบบ เพราะช่วยให้นักบินได้ฝึกทุกขั้นตอน ตั้งแต่การบินพื้นฐานจนถึงการรบจริงและที่สำคัญมันยังเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพระหว่างไทยกับเยอรมนีในด้านความร่วมมือทางทหารอีกด้วย แม้ว่าในอนาคตอันใกล้ Alpha Jet จะเริ่มทยอยปลดประจำการเพื่อเปิดทางให้กับเครื่องบินฝึกบินรุ่นใหม่ เช่น ที ห้าสิบ Golden Eagle จากเกาหลีใต้แต่เครื่องบิน Dornier Alpha Jet A จะยังคงอยู่ในความทรงจำของกองทัพอากาศไทยและแฟนเครื่องบินทั่วประเทศไปอีกนาน เพราะมันไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกบิน แต่คือ ประวัติศาสตร์ของความร่วมมือความคุ้มค่าและความภาคภูมิใจของไทย และนี่แหละครับคือ Dornier Alpha Jet A เครื่องบินขับไล่เบาและฝึกบินโจมตีที่อยู่คู่ฟ้าประเทศไทยมานานกว่า ยี่สิบ ปี หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Raftar Motors เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องบินรบและยานยนต์ทางทหารจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ